กดไปเลย
อืม
ทำสายกลับไปแล้วเหรอ
ไปตั้งนานแล้ว
เราไม่ได้ยินเสียงเราน่าจะปิดเสียงเข้าออกไว้มั้ง เนี่ย
มา ลองเล่นดูดิ ทีอะไรดิหลุดไหม
Match found.
เราหายไปคือเราจอดำแล้วก็รีบเปิดคอมใหม่ เธอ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 
Death is not an option.
ไปเทคมันเอาเข้าออกทีมนี้อยู่นะ อันเดอร์
Time to jump.
แจมจะแจม
Throwing net.
ว้า
เกิดอะไรขึ้นบ้าง
Hostile down.
โอ้เขาเป็นล้านเลย
Ultimate orb spawning.
เออโอ้ยอยู่บ้านเราอยู่บ้านเราอยู่บ้านเรา
Reloading.
โอ้ยเจ็บไม่ตายทีวะ
New stage in ten.
โอ้ย fresh โอ้ fresh
Stage two.
<laughs>
Reload. Mitt i smørjet.
ว้า เดี๋ยวสีก่อน เราแพ้สีเหลืองดีกว่า
Charge your ults.
อ้าเอามาตอนไหน มันฉาลืมไปสีสีเหลืองสีเหลืองแล้วด้วยว่ะ ทำไมพอเป็นสีเหลืองรู้สึก มันยิงไม่โดนเลยเนี่ย แล้วกับใช้สีม่วงดีวะ
Seconds until stage change.
No escape.
Stage three.
โอ้ฟันอย่างเยอะ
Blocking movement. Over there.
เอ้ย อ่า ว้าว โอ้ยตอนเช็คไม่ออกมา
Can't use that.
ตายแน่เลยหน้าแล้ว
Ten seconds until stage change.
Okay.
Final stage.
โอ้โหคนยิงเอาเรื่องจริงนะ
Face your fear!
ผมที่สิบตัวเองเหรอวะเนี่ย
Adios.
Joke's over! You're dead!
Reloading. Listening.
Dead.
โอ๊ย เฮ้ยแค่สิบตัวได้ไง โอ้โหอย่างนี้ที่สิบตัวได้ไงวะเป็นไปไม่ได้อะดูดิขนาดเนี้ย
No escape.
Ultimate orb spawning.
ไม่มีภาพเลยแค่หัวตลกเลย
Get out of my way!
เฮ้ยไม่ตายเหรอตายหน่อยได้ไหมอ่ะ
It's a kindness.
เฮ้ย ยิงโดนที ฟันอะไรอ่ะเฮ้ยดักรอแล้วเหรอตามมาที่คิว
Problem solved.
Fifteen kills to go.
Three down. Blocking movement.
ขัดเพโอแม่ง
You had your fun. My turn.
ฟินิกซ์แม่ง
Ten kills to go.
No one walks away. I need a reset.
Still in sight.
Sound sensor up.
Ultimate orb spawning. Five kills remaining.
ขอหน่อยขอหน่อยสองตัว
So long.
โอ้ยโซว่าแกมาทำ quest เหรอโอเคที่ไม่ไม่ไม่แหลกแต่ว่าถ้าเป็นนี่อะสปาร์ดูก็ได้
ไม่ถูกแล้วนี่ใช่ไหม
แต่ไม่ชินสีเหลืองเลยวะลืมซื้อ
Match found.
อ้อยมันจะเปลี่ยนเลย สไปรัสสองแล้วก็ได้
Everyone is afraid of something.
ซ้อมไรอัพซ้อมไรอัพ อืม
Spike rush.
So, Sage, when are you going to teach me how to revive people, huh?
แล้วก็โดนถอนตัว
That's not
How Radiance work. Oh, I see. You're joking.
Oh, I see.
Hilarious.
Where are you?
Headshot.
Reloading.
Take hold.
Enemy spotted A.
One enemy remaining.
My ult is ready.
Bring them down.
Take flight.
เออโอเคโอ้สองมันเถื่อนอย่างเลยวะ มันเดินยิงสี่คนเลยเหรอ
Ace.
เชียเจ็ตเอาเอาดี โอ้โหโอ้โหยิงซ้ำศพด้วย
You were amazing.
Stop Smurf <laughs> ฟีนิกซ์เว้ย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  bro ไม่ใช่เข็มดาวแต่เป็นคำดาว
Enemy
All missiles away.
Where are you?
Reloading.
Enemy spotted.
โอ้ยโอ้โหเลยเหรอ
Targets.
Last player standing.
Live munition.
เฮ้ยแม่งมาเร็วมากเลย ยังเล่นของอยู่ปิดเลย
Last round before the switch.
A bow and arrow is old
I can see you ว้าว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 แล้ว
Let's take what they have. Ah! Multiple enemies A.
Enemy marked.
Bring them down.
Jump dart.
Bring them down. Catch them. I'll find you.
Marked one.
No more.
Hi! I'm pissed!
เราอยู่อีกฝั่งหนึ่งไงยังไม่ได้กันเลย
All missiles away. Grenade is live.
Enemy spotted C.
ตอนจบมันต้องด่ากันแน่เลยอะ
Last player standing.
ตอนจบต้องด่ากันแน่อะ
ทำไมอะทำไมด่ากันอีก
ส่งเนี่ย เอาเปิดก็เปิดมาใช่ปะ
Switching sides.
อ่าฮะ
เปิดมาไอเจมันเดินมาเก็บเอใช่ปะแล้วก็ทีมว่า
No den papaya.
ฟินิกซ์ลูก
If you compromise your position,
อาจจะมีมวยกันเล็กน้อย
They are mine. I'll find you. Enemy spotted B.
All missiles away.
Take hold.
Grenade is live.
Bring them down. Bring them down.
Multiple enemies B.
Reloading.
We found one. There.
There.
Spike planted.
Ooh. Blocking sight.
Last player standing. One enemy remaining.
เก็บปืนทองมาดีกว่าก็อยู่ยังไม่ยิงสักที
Their phoenix may feel immortal. I shall remind him just how mortal he truly is.
อะไรวะละ อะไรกันวะละเรื่องเจเป็นบอกทุกคนเลยในทีมก็บอกอ่ะ
Where are you?
ตกด้วยโอ้ยิงผ่านไม่ทัน สวย
Last player standing.
คนนี้ไม่ด่า
Spike planted.
เจ็ดหัวร้อนแน่คอยดู จริงไปด่าเขาเยอะไงเจ็ดอะ
Huevonada.
แล้วปากดีไงต้นเกมกับเอ็ดไงเราเก็บปากดีเลยอะ
เก็บเองเก็บเองค่ะ
Match point.
We are strong because we are together.
อ้ำดาวโสดเอ็มแบบ ตอนนี้ก็คือว่ากำลังต่อยกันอยู่
Scanning ahead.
เข้าสี่เหรอวะ
Hi! I'm pissed! There.
ไม่ใช่สี่แล้ว
Spike planted.
Light munition.
ไม่โดน สวย
All right, my ultimate is ready.
อะไรเป็นอันติอะอยู่ติดกันวะ
My ult's ready. Watch this!
Joke's over! You're dead!
Locating targets. Drone is down.
มีคนกู้ด้วยฮะ
One enemy remaining.
Valiant effort.
เอ้าไม่กู้ด้วย
My ultimate is ready.
ไม่เอา
Reloading.
เฮ้ย ทัน
This is our home.
โอเค คุณยังไม่แตกนะวะแม่งเสียฝั่งเราเลยว่าเสียที่ฝ่ายไม่ยอมกู้อะ
Sudden death.
แม่งแบบรอ รอจัดอะเฮ้ยเจ็ดแม่งปากเจ็ดแม่งด่าไอ้ผิกรัวๆเลยอะอะไรไม่รู้ว่า
Time to work. Where are you? We'll catch them. Bring them down.
เอ้า
There.
ทันที
Spike planted.
Satisfying. Yatasha, my ult is ready. Nightmare, take them!
One enemy remaining.
Mark two.
โอ้ยเจ็ด เจ็ด ปากดีจัด
Push a button, save the day. Easy.
Defenders win.
We won,
เป็นไง
they lost.
เชี่ยได้มาดิเดี๋ยวแล้วเราจะเป็นอะไรไม่รู้อ่ะมันไปหาเรื่อง
This is the way of things.
หาเรื่อง
หาเรื่องฟินิกอะ ตอนผมเสียง ฟินิกยืน เอ เอฟ เค แล้วตาแรกอะตอนเราแรกเลยฟินิก เอ เอฟ เค อยู่
อือหือ
มันก็แบบนั่นแหละเขาดีฟินิกก็กลับมา อืมแต่ว่ามันยิงมันไม่โดนมั้ง
report เหรอ report ไหมสภาพ
เรียบร้อย
ผู้เล่นที่ดีจริง
อ๋อโอเคเล่นได้อยู่เนี่ย โอเคกินข้าวอาบน้ำก่อนแล้วกัน
ง่าย เราว่าเดี๋ยวเราก็ไป stream วาโลวาโลต่อ
ให้กระสุนไปไหนวะ
อืม
ยังไง
สรุปซื้อกระสุนแล้วเหรอ
ใช่ ต้องเป็นอะไรธรรมดาอันถึงจะสวยฮะ อันนี้มันถึงจะสวย
ถ้าเป็นปืนแบบมินิมอล
มันต้องเป็น มันต้องเป็น black market วะถึงจะสวย ถ้าอันนี้มันจะเข้าปะวะ อ่ะเป็นแม็กนัมเนี่ย อ่ะเป็นโกแล้วโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้อะ
กระสุนกระสุนกับโกดทอง
มันเดิมละโกแล้ว เอานี่ดู
เรายังไม่ได้ตั้งค่าความชัดเลย เจ็ดร้อยยี่สิบเนี่ย
ตั้งค่ายังอ่ะ
ยังเลย เราไม่แน่ใจว่า Streamlabs เราจะเล่น Valo ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเลยเนี่ย
ก็เล่นอยู่เนี่ย
ใช่ตอนนั้นเล่นได้แต่เราไม่แน่ใจว่าของตัวเองอะได้หรือเปล่า
ทำไม
ไม่รู้ไงเพราะก่อนหน้าเนี้ย stream ไปแล้วมันจอดำอะแบบมันจอดำเลยอะก็เลยใช้ โอ บี เอส แทนแปดร้อยหกสิบมันคือสูงสุดนี่หว่าอืมได้ไหมเนาะ